พี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวชาติคนฮักนานะครับ ว่าติดตามผลนะครับ ติดตามผลการฉีด ฮอร์โมนนะครับ หรือสารเสริมประสิทธิภาพพืช ของไคโตโปรแม็กบวกไบโอโปรแม็กนะครับสองกระป๋อง นะครับ ในพื้นที่ห้าไร่นะครับ ในพื้นที่ห้าไร่ของคุณพ่อจีนะครับโนนทิ้งนะครับ ซึ่ง เพิ่นฉีดมาแล้วสามสามอาทิตย์นะครับ ตอนนี้อยู่ ที่สามอาทิตย์เนาะครับเนาะ สามอาทิตย์ผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ อายุของเขาตอนนี้อยู่ที่สามเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาฉีดนะครับ เพิ่งมาฉีดซึ่งบ่ได้เป็นไปตาม บ่ได้เป็นไปตาม อ่าเขาเรียกว่าบ่ได้เป็นไปตามวิธีการของบ่าวชาตินะครับ อันนี้เพิ่นสิคาดเคลื่อนไปหน่อยนึงนะครับ บ่ได้เป็นไปตามวิธีการของบ่าวชาตินะครับ เพราะว่า เออด้วย ด้วยที่ว่าเพิ่นป่วยนำนะครับบ่สำบายเพิ่นก็เลย คาดเคลื่อนมานิดนึงนะครับ จะเห็นว่า เขานะครับ เขาก็จะมีใบ ใบเป็นจุดเป็นไร่นะครับ ข้าวที่ที่ที่เจอนะครับ ก็จะเป็นเขาที่ว่าเป็นโรค นะครับโรคใบด่างขึ้นเชื้อรานะครับเนาะ แต่ <coughs> ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่นฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดไปแล้วมันถอกไหมครับ พี่น้องครับ ฉีดแล้วมันถอกไหมครับ ผมนี่ครับ ฉีดแล้วมันถอกครับ ข้าวนี่เป็นข้าว เป็นข้าว น่านห้าเก้าไหมครับน่านห้าเก้า น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับเนาะ น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดเขี้ยวงูนะครับ ตราเขี้ยวงูเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันคักๆครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาฉีด นะครับ จากที่ เสี่ยหมีนะครับได้ฉีด สารเสริมประสิทธิภาพพืช นะครับ ไคโตโปรแม็กบวกไบโอโปรแม็กไปแล้ว นะครับ ผ่านมาสามอาทิตย์พี่น้องครับ เขียวตึ๊บเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้าวแตกกอดี นะครับ สีสีตั้งกันครับหน้าธงอื่นเห็นได้ชัดเจนครับพี่น้องครับปุ่นนะ อันนี้สีเขียวงามครับ เขียวแบบธรรมชาติเลยครับมันเขียวเขียวเข้มเนาะ เขียวแบบธรรมชาตินะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้คือ นาหวานนะครับ พอฉีดเขาไปแล้วนะครับก็สิ เกิด เขาที่ตั้งท้องอยู่นะครับก็สิ สอด ขึ้นมาทันทีครับพี่น้องเบิง แต่ว่าใบยังเขียวอยู่นะครับเป็นการ ซอยให้ พืชนะครับสามารถ ผลิตนะครับ อาหาร ให้กับเมล็ดเขาได้ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับผม นี่แหละครับหลังจากที่เขาฉีดไปแล้ว ก็สิเป็นลักษณะเดียวกันนี่เนาะครับเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้องมาใส่น้ำกันเด้อเนี่ย ของดีมีประโยชน์ครับของดีมีประโยชน์ดีก็ไปซื้อแนวอื่น นะครับราคาไม่ถึงพันนะครับสองพลังบวกราคาไม่ถึงพัน นะครับ สองพลังบวกราคาบ่ถึงพัน มาซอยกัน ประหยัดนะครับ ซอยกันประหยัดซอยชาตินะครับ เพิ่มผลผลิตได้โดยไม่ง้อปุ๋ยเคมีอีกต่อไปครับพี่น้อง มาจากอาทิตย์เรากัน สีดนี่
ผมรู้ก็มา
มาสีดจากอาทิตย์แล้ว
สองสามอาทิตย์ที่แล้วประมาณนี้
สีดจากเทือ สามเทือแล้ว
อืมว่านี่ เพราะว่าเขามันฟ้องโลกแต่มันก็กำลังกลับขึ้นนี่
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาก็ติดโรคแน่จังน้อยเพราะว่าอากาศมันครึ้มเนาะ
เนี่ยที่เขา
มันกำลังฟื้นฟูเจ้าของ
เขากำลังขึ้น
คนบ่สีดกันไว้เด้
บ่เป็นทุกคน
เป็นทุกคน
บ่ผู้ได้เป็นทุกคน
เป็นทุกทง
ตอนนึงมันเปลี่ยนมันเป็นน้ำอากาศตอนช่วงว่านว่าอากาศร้อนว่าอากาศร้อนมันว่ามันแดดได้เห็นว่าร้อนบ่เอา
เออ โอ้
มันนี่เพราะว่าหน้าร้อนมันนี่เขาไม่ได้ตายด้าน มันเลยเฮ็ดให้เขาบ่ขึ้น มันนี่เขากำลังเริ่มขึ้น
เพราะมันกำลังเริ่มขึ้นเจอฮอร์โมน
อืม
มันก็เลย สอดเลยเห็นบ่
แม่น ว่าผมมองมันพอปุ๋ยก็เลยสอดที่ลงไปกำลังมากเนาะ
โอ
นี่เขาสองชั้น
้ เป็นเขาสองสั้นไปเลย
เออนี่นี่สั้นหนึ่งเห็นบ่นี่
อืม ปวดมาพูดเลย
อันนี้ก็สองชั้นแต่ว่ามันห้องบ่หลายบ่เบิ่งแตกต่างสอง
โอ้ เขาหน้าเพื่อนบ่คือกัน
บ่
เอาเป็นพันธุ์เดียวกันอยู่แม่นติ
ยังครับเดียวกันด้วยอีเกียกัน
โอ้ โอ้ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ คักแท้ ของเพื่อนนี่ใบใบหนาซื้อเนาะ
แม่นมันปวดอยู่เรื่อย
เพิ่นโพดยูเรียติ แต่ว่านี่ ใส่สารเสริมประสิทธิภาพพืชแทน
นี่บ่แค่ นี่มึงเขาแค่อยู่นี่
เขาเพียหลาย
อันเขาต้องโลกมันยังแค่อยู่
โอ้
เกี่ยวโดนเกี่ยวชน
เขียวโดนเขียวทน